ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะ อาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณสำหรับเวลาของอาจารย์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของ ตัวที่จะมาสามารถชี้วัด คุณภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งได้นะคะอาจารย์คะ
ใช่เลยครับผมคิดว่าตัวชี้วัดเป็นเรื่องสำคัญครับ ในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
โลกเราเนี่ยนะครับเราก็เริ่มเข้าใจเรื่องตัวชี้วัดมาหลายสิบปี
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ผมเคยเขียนบทความในบางกอกโพสต์เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วว่าโลกจะเปลี่ยนเป็นโลกแห่งดัชนี เพราะต่อไป
อืม
เป็นวิทยาศาสตร์และเราคงไม่ใช้ความรู้สึกประเมินเล็งๆเอา
ค่ะ
โดยต้องมีตัวชี้วัดที่มีเหตุมีผล เป็นตัว
อืม
การสภาพจริงด้วยตัวชี้วัดที่ไม่ซับซ้อนเกินไปแต่มีมากเพียงพอที่จะสมจริง ผมก็โลกดัชนีได้เกิดเรากับโลกของเรามาหลายสิบปีและหลังก็เข้มขึ้นเรื่อยๆไม่มีเรื่องใดหรอกครับที่เราจะวัดกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลและไม่สร้างดัชนีที่ดีแต่การตั้งดัชนีเนี่ยเรื่องยากนะครับ
ค่ะ อืม
ดัชนีมีได้แต่ไม่จะดีเนี่ยเรื่องยากมากๆเพราะต้องใช้
ค่ะ อืม
ที่เบื้องหลังดัชนีอย่างมหาศาล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมก็คิดว่าเรื่องการผู้สมัครสสก็เช่นกันครับ สังเกตดูตั้งแต่ชีวิตมีมาพวกเราลงคะแนนไปเรื่อยเราก็ไม่รู้ครับว่าคนไหนดี
อ่า
ดูไม่ออกครับ และประชาชนทั่วไปยิ่งไม่มีเวลาดูใหญ่ก็ได้แต่เล่นตามกระแสที่เขาจุดกระแสเราก็ถูกจูงไปจูงมาด้วยกระแสนะครับ
ใช่ อื ม
โดยไม่มีตัวชี้วัดอะไรที่ช่วยเป็นเครื่องมือในการจะตัดสินใจเลือกคนที่มีคุณภาพ นั่นอันนี้แหละดัชนีตรงนี้ถ้าเราทำได้จริงๆและมีคนสนับสนุน
ค่ะ อืม
ให้ทำ
อืม
จริงให้ทันก่อนการเลือกตั้งรอบหน้านี้เป็นปฐมฤกษ์ซะเลยเนี่ยมันน่าจะดีผมมีไอเดียเสนอแต่เราคงต้องลงมือทำครับแต่ว่าลงต้องใช้นักวิจัยต้องคิดทางสมองให้เยอะว่าตัวไหนเป็นตัวดัชนีตัวบ่งชี้ที่สะท้อนคุณภาพ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ผู้สมัครสสเพื่อเวลาคนเห็นข้อมูลที่เป็นกลางเนี้ยโดยไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ให้ให้เอาตัวผู้สมัครเนี่ยมาเทียบกับข้อมูลที่เรามีอยู่จริงๆและ
อืมอืม
แล้วเลือกเองด้วยจิตสำนึกว่าอยากจะเอาใครเพราะเหตุใดไม่ใช่ถูกเขาจูงไปจูงมาปั่นไปปั่นมา
อ่าใช่ใช่
ด้วยโซเชียลมีเดียครับอันนี้คือแนวคิดหลักที่อยากจะทำครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหอาจารย์คะแค่พูดแนวคิดเนี่ยทุกคนคงต้องแบบพยักหน้าคือฟังไปพยักหน้าหงึกงึกงึกเลยค่ะอาจารย์คะอยากทราบว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะต้องมีข้อมูลหรือว่าเราจะต้องมีดัชนีชี้วัดเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างอะคะอาจารย์
ครับผมคิดว่าขั้นต้นเนี่ยต้องนั่งคิดดีๆนะครับว่าสส เราอยากให้เขาไปทำหน้าที่ให้ได้ผลลัพธ์อะไรต้องนึกก่อนผลลัพธ์ที่อยากได้จากสสคืออะไรแต่สมมุติถ้าเรารู้ว่าอ๋อ
อืม ค่ะ
เราอยากให้เขาทำหน้าที่หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
พอเรารู้แล้วเราบอกว่าแล้วคนแบบไหนล่ะ
อืม
ที่จะสามารถหน้าที่แบบนั้นได้ดี
อ๋อ
คนแบบ
อืม
มีลักษณะยังไงเราก็ไปกำหนดเอาเป็นตัวดัชนีที่ต้องทำวิจัย
อ๋อค่ะ
เกียรติต่อไปนะ
อืม
หลักเกณฑ์
อืม
คือมองผลลัพธ์ว่าสสมีหน้าที่อะไรเราอยากเห็นเขาทำผลลัพธ์อะไรให้เราดู
ค่ะ
และแล้วเราจะทำแบบนั้นได้เขาต้องเป็นคนแบบไหน
อื
คุณสมบัติ
ม
ในบุคลิกคนจิตใจเขาเป็นยังไงในอดีตที่ผ่านมาเราจะได้เอามาใส่ในสกอร์เพื่อดูว่าโอ้แบบนี้มีโอกาส
อืม
ในพื้นมีห้าคนในเขตพื้นที่ของเราเราก็นั่งเทียบสกอร์ดูนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็บอกโอ้คนนี้โอกาสสูงสุดยำรวมกันในตัวเลขแล้วดูถ้าจะคะแนนสูงสุดในสายตาวิทยาศาสตร์
อืม
พอเราทำแบบนี้เราก็ไปลงคะแนนโดยไม่ได้ถูกชักใยตอนนี้ประเทศไทยปัญหามันอย่างนี้ครับคือโดนชักใยด้วยหนึ่งด้วยกระแส
ค่ะ ค่ะ
ใครปั่น
อา
เนี่ยเราก็วิ่งตามกระแสหมดเพราะเรา
ใช่ค่ะ
ดูไม่ออกสองมีคนเอาอามิสสินจ้างมาแจก
อื ม
มีการแจกเงินกันดาดดื่นจนมีคนพูดคนเป็นนักการเมืองอาวุโสพูดว่าขอยืนยันว่าไม่แทบไม่มีใครเลยชนะเลือกตั้งได้โดยไม่แจกเงิน
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
มันจะตาบาปเลยนะครับว่าโอ้โหนี่
นั่นน่ะสิคะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันไปไม่ไหวประเทศไทยถ้าเบื่อเราใช้วิธีและเดี๋ยวนี้นะนะครับคุณ
ใช่ ใช่
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ยวันนี้เนี่ยมีการซื้อสสกันเป็นตัวเป็นตนเลยนะ
โอ้
ต่างกำลังตกปลาจับสสเข้าพรรคกันอยู่เนี่ย เวลานี้มีการมีการกล่าวหากันดาดดื่นเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะใช่
มีการซื้อ ราคาสสในตลาดวันนี้ถ้าบอกตัวเลขไปคุณจะตกเก้าอี้กันหมดประเทศไทยนะว่า
อืม
ที่ชนะค่อนข้างแน่ที่เป็นสสที่มีคุณภาพในสายตาพรรคการเมืองก็
ค่ะ
มีเสียงได้เพื่อไปเรื่องเลือกตั้งแล้วไปประกอบกันตั้งรัฐบาลได้มีมือสสเยอะพอเนี่ยราคาต่อที่นั่งมันเท่าไหร่
อืม
วันนี้มัน
โอ้โฮ
เป็นเช่นนี้เขาก็จะทำยังไงเขาได้เงินมาเสร็จเขาก็แบ่งบางส่วนมาแจกประชาชน ในพื้นที่ใช่ไหมครับด้วย
ค่ะ อ๋อ
ตอนเลือกตั้งแล้วก็ทำจะทำผ่อนส่ง ระยะยาว
ค่ะ
ถ้าใช้
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ปัญหาเหล่านี้ทำให้ประชาชนเมื่อมองไม่ออกก็จะดีใจกับการ
อื มอืม
ผิดผิด โดยเฉพาะผิดผิดก็เช่นสสคนนี้ เรียกง่ายใช้คล่องมางานศพเราบ่อยงานบุญงานวันเกิดงานศพงานแต่งมาเรื่อย
อา
เห็นหน้าบ่อยนี่คือสสที่ดีกลายเป็นว่าคนเห็นหน้าบ่อยเนี่ยเป็นสสที่ดีไม่ดีเสมอ
อื ม
จะไม่ดีเสมอ
นั่นน่ะสิคะ เออ
มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าตัวชี้วัดมันไม่มีตอนนี้เราต้องมีคนมานั่งทำจริงๆว่า อย่างที่ผมเรียนนะครับหมวดที่หนึ่งผลลัพธ์จากชีวิตสสเราต้องการอะไรเมื่อเขาไปนั่งเป็นสส สอง
ค่ะ
เอาคนแบบไหนจะทำแบบนั้นได้ดูจาก background ดูจากการศึกษาประสบการณ์ ลักษ
อืม
ณะตัวบ่งชี้ทั้งหลายที่มีเกียรติประวัติที่คิดว่าเชื่อถือได้ไม่โคมลอยเนี่ยอะไรเนี่ยตัวที่บอกและเราถ้าเราสามารถทำแบบนี้ให้เป็นตัวดัชนีวัดได้จริงๆผมคิดว่าถ้าเบื่อฝ่ายในประเทศนะครับสนับสนุนการขับเคลื่อนทำวิจัยชิ้นนี้จริงๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
กลางไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใด ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากต่อประชาชนที่ไม่
อา อืม
เองหลักๆคิดใหญ่ๆผมเนี่ยก็คือการทำดัชนีที่ดีเพื่อจะบอก
อืม ค่ะ
เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมานั่งบนมานั่งว่านะครับโอ้ส้สเป็นงูเห่าสสทุจริตสสรับเงิน
โอ ใช่ อา
สสหนีสภา
อ้อ
สสไม่ประชุมสสรับแต่เบี้ย
อืม
เบี้ยเบี้ยประชุมแล้วก็เดินออกสสกดบัตรแทนกัน
อืม โอ้โฮ
กดออดแล้วไม่เข้าห้องประชุมสสหนีประชุมสสไปหา
ค่ะ ค่ะ
นี้เพราะใกล้เลือกตั้งเลยสภาล่มสส
อืม
โอ้โหปัญหาเยอะแยะที่คนบ่นกันทั้งหมด
ใช่ ๆ
ไม่ใช่ทางออกเลยครับ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดในใจว่าถ้าเราสามารถที่จะแทนที่จะนั่งบ่น เรามาระดมความคิดอาจจะมีการทำวิจัยโดยการฟังเสียงประชาชนด้วยกัน
อืม
ฟังเสียงประชาชนทั้งประเทศว่าประชาชน
ค่ะ
อยากได้สสแบบไหนเพราะอะไร นะครับ
อา
ส่วนหนึ่งแล้วเราก็ไปแล้วก็คิดกรอบความคิดรวบยอดโดยนักวิชาการเนี่ยมองดูว่าสสมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเช่นหนึ่งออกกฎหมายสสต้องออกกฎใช่ไหมสองสสต้องประสานความปัญหาไปพื้นที่ใช่ไหมเพราะอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
จำพื้นที่ประชาชนมีปัญหาก็ทำให้สสรู้ปัญหาจะได้ไปบอกกับรัฐบาลไปบอก
อา อืม
รัฐสภาไปบอกกับหน่วยราชการใช่ไหมเราอยาก
ค่ะ ใช่
ทำหน้าที่แบบไหนแล้วเราก็จะ
อืม
แบบนั้นจะวัดผลเป็นวิทยาศาสตร์ว่ามากน้อยวัดยังไง แล้วสสที่ทำอย่างนี้เป็นเนี่ยจะต้องเป็นสสแบบไหน
ค่ะ อา
คุณลักษณะ ทักษะความรู้ความสามารถ นะครับภาวะการนำภาวะการบริหารภาวะคุณธรรม
อืม
เนี่ยคือโจทย์ในลักษณะของดัชนีกรอบใหญ่ๆที่ผมคิดว่าผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าถ้าเป็นผมที่ทำเนี่ยแล้วผมมอบให้ลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันทำเนี่ย
ค่ะ อา
วิจัยเนี่ยผมอยากจะทำไปแนวนี้เพื่อจะวัด
อ๋อ
เรื่องเป็นราวไปเลยมีดัชนีให้เป็นตัวเลขเป็นสกอร์เลยดูว่าใครสูงกว่าใครเราจะได้ไม่ต้องใช้รู้สึกเดาๆเล็งๆเอา
ค่ะ ค่ะ ใช่
ตามหัวข้อเท็จจริงเลยแล้วก็วิเคราะห์
ๆค่ะ
จะได้มีโอกาสเอาไปใช้อาจจะเรียกว่า Political Candidate Index ก็ได้ พีซี
อื
ไอ
มอืม
นะครับ แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งนั่งนั่งแค่จ้องโพลบางทีโพลมันก็โพลโพลแบบจริงก็มีแบบไม่จริงก็มี
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็สร้างกระแสด้วยโพลก็มีโพลที่ดีก็มีแต่โพลมันไม่ได้บอกอะไรมันบอกว่าคนโดนจูงด้วยกระแสอะไร
อืม ใช่ ใช่
เรื่องโพล อย่างนี้เป็นต้นครับอาจจะสนใจว่าเกี่ยวกับพรรคไหมพรรคการเมืองมีเป็นพรรคที่เขาอยากได้แบบไหนนโยบายพรรคแบบไหนตัวสส
ค่ะโอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ
แบบไหนประวัติสสที่ผ่านมาเปลี่ยนพรรคเพราะอะไร
อา
ย้ายพรรคเพราะอะไรนะครับเขา
อื้อฮือ
เคยรับกล้วยมาไหมกี่หวี
<chuckles> ค่ะ
อย่างนี้เราก็จะได้รู้ว่าโอ้นี่พฤติกรรมเป็นแบบไหนประชาชนจะได้รู้เท่าทันอย่างนี้ครับผมบอกว่าทุกคนคนแย่หมดนะครับผมเห็นใจนักการเมืองนะนักการเมืองก็เป็นกระจกเงาของประชาชนประชาชนเป็น
อืม อืมโอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้นักการเมืองแบบเดียวกันถ้าเราเรียกร้องแบบไหนสสก็พฤติกรรมแบบนั้นดังนั้นเราก็ต้องทั้งเอาการศึกษานี้ไปอบรมแนะนำประชาชนด้วยว่าถ้าคุณอยากได้สสที่ดีคุณต้องทำตัวยังไงนี่อีกมุมหนึ่ง
อ้อ ค่ะ อืม
และอีกมุมหนึ่งก็เอางานนี้ไปศึกษาไปอบรมหลังจากการทำดัชนีเสร็จไปอบรมสสหรือผู้สมัครสสผู้อยากเป็นสส
ค่ะ
ถ้าคุณอยากเป็นสสเนี่ยคุณจะต้องทำตัวยังไงตอนนี้ประชาชน
โอ้ โอ้
แล้วฉะนั้นการวิจัยเสร็จปุ๊บยังสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะครับไปเอา
ค่ะ
เพื่อสัมมนาประชาชนเอาไปใช้สัมมนาผู้สมัครสสเอาไปใช้สัมมนาพรรคเพื่อจะเลือกผู้สมัครเอาไปใช้
อา อืม
นานามากมายเพื่อจะเปลี่ยนคุณภาพของนักการเมืองในอนาคต
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้แบบ น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะอาจารย์ เท่าที่อาจารย์พูดมาเนี่ย วิเชื่อว่าตรงใจทุก ๆ คนที่กำลังฟังอยู่ แล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเราก็อยากเห็นน่ะ คนที่เราเลือกเนี่ยมันใช่ มันดี หรือว่ามันอะไรที่มีตัวชี้วัดได้จริง ๆ ไม่ใช่แบบว่าเอาความรู้สึกอย่างเดียวอะคะอาจารย์คะ
ใช่เลยครับปัญหามนุษย์เราเนี่ยนะครับเอามือแหย่ไปในน้ำเย็น เย็นมากๆเสร็จแล้วไปแหย่ในน้ำร้อนก็เริ่มไม่รู้แล้วอันไหนร้อนอันไหนเย็นครับ
ค่ะ ค่ะใช่ ๆ
รู้สึกเนี่ยมันพึ่งไม่ค่อยได้ครับความรู้สึก
อืม
เรามันอ่อนไหวเราต้องพึ่ง
ค่ะ
data ข้อมูลแข็งคือข้อมูลวิทยาศาสตร์ข้อมูลเชิงจัก
ค่ะใช่
เราจะต้องดูประวัติเมื่อเรากลับไปดูประวัติเขาเฮ้ยสสเนี่ยคนนี้เวลาเคยเคยทำหน้าที่เนี่ยนะเขาประชุมสภากันเข้าประชุม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบโดดสภา
อืม
อ่าหรืออย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีบทบาทอภิปรายในสภาเพื่อจะเป็นปากเป็นเสียงเพื่อจะช่วยแนะนำการแก้ไขกฎหมายที่นำเข้าสู่สภา
อืม
คนคนนี้อยู่ในสภามาตั้งโอ้โห
อา
ประชุมทั้งหมดร้อยนัดพูดอยู่นัดเดียวอ่ะอยู่ว่าไม่
อา
เคยพูดเลยแล้วนี่จะเป็นสสไปแก้แก้ปัญหายังไงเนี่ย เป็น
<chuckles> ใช่
ต้นเราก็จะดูได้ครับเราก็ต้อง
ใช่
ดูให้ชัดนะครับ
ค่ะ อืม อยากเห็นเลยค่ะอาจารย์คะ อาจารย์จะ จะได้ทำไหมคะ หรือว่ายังไง มีแนวโน้มยังไงคะ
อยากทำกำลังเสนอแนวทางอยู่ว่าถ้าทันเนี่ยนะอยากทำให้เสร็จโดยสมมติถ้าเผื่อมี
ค่ะ อืม
อาวิจัยสักแห่งหนึ่งมาช่วยร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนผมก็จะไปขอร้องลูกศิษย์ลูกหามาร่วมทีม
อืม อืม
เพราะมันใกล้จะถึงเต็มทีน่าจะยุบสภา
ใช่ค่ะ
ไม่ช้าแล้วเราจะได้มีเครื่องมือช่วยประชาชนเป็นศูนย์งานที่เป็นกลางแต่
ค่ะ อืม
กำบังครับเพราะพอออกมาตัวเลขใดเนี่ยนะครับคนที่ได้เปรียบจะปรบมือเชียร์คนเสียเปรียบจะด่าเพราะว่าเขา
อ๋อ ใช่
กลางแต่จริงๆอะแม้คนทำตั้งแต่กลางเนี่ยมันต้องมีคนช่วยสื่อมวลชนก็ต้องช่วยเป็นเกราะกำบัง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นปัญหาที่ถูกด่าด้วยนะแล้วตอนเริ่มต้นคือต้องรีบทำมี
อืม ค่ะ
มีมีทุนวิจัยมีนักวิจัย
อื ม
และสร้างดัชนีมาทดสอบมาตรวจมา
ค่ะ
ดูตัวเลขเพื่อ
อืม อืม
ให้ความรู้ประชาชนผมว่าถ้าทำ
อืม
นี้นะครับประชาชนได้ประโยชน์ครับแล้วก็ผมเชื่อว่ายังไม่ค่อยมีใครทำในโลกครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมว่าผมเป็นคนแรกที่เสนออันนี้ในโลกนะผมไม่เห็น
อืมอืม
ดัชนีวัดคุณภาพสสหรือผู้สมัครกัน
นั่นสิคะ
อันนี้จะเป็นประโยชน์และจะแพร่ไปทั่วโลกถ้าเราทำก่อนประเทศแรกประ
โอ้โฮ
เทศที่มีชื่อเสียงทางดีไม่ใช่ชื่อชื่อเสียทางซื้อเสียง เราควรจะทำเรื่องนี้อย่างจริงจังผมเต็มใจอยากจะรวบรวมทีมงานทำนะครับก็หวังว่า
ใช่ ค่ะ
ผู้สนับสนุนช่วยกันทำแล้วก็มีกรอบความคิดอยู่แล้วในใจเพราะผมเองก็
ค่ะ
เข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะเคยเป็นผู้สมัคร
อืม
เคยเป็นสส
อืม
และออกจากการเมืองโดยเต็มใจไม่ใช่ออกเพราะจับจำใจนะครับจะมีโอกาส
ค่ะ
เสมอที่คนชอบชวนไปทำแต่ผมไม่ไปเองเพราะผมคิดว่าการเมืองในสภาพปัจจุบันจนกว่าประชาชนจะเข้าใจเนี่ยเราจะ
อืม อืม
ใช้งบใช้เงินเยอะมากและเป็นเงินในที่สุดมันจะทำให้พฤติกรรมของผู้มีอำนาจการเมืองเบี่ยงเบนถ้าเรายังเป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงผมเชื่อผมเชื่อเรื่องบริสุทธิ์ไม่ซื้อเสียงไม่โกง
ค่ะ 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 อืม
นั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ผมอยากได้สสที่มีคุณภาพนะครับซื้อไม่ได้และก็ไม่ซื้อประชาชนด้วยถูกซื้อเองก็ไม่โดนพรรคซื้อและก็ไม่ซื้อ
อืม ค่ะ อืม
คนและก็ไม่โกงและก็เอาใจ
ค่ะ
สุจริตทำหน้าที่อย่างดี
อืม อืม
เราอยากจะช่วยกันเก็บเป็นเป็นตัวชี้วัดที่ดีเพื่อสะท้อนศักยภาพสส แล้วก็เก็บข้อมูลไอ้ข้อมูลคนเก็บข้อมูลศูนย์กลางนี่มันแพงแต่ประชาชนเก็บทีละคนไม่ไหวหรอกครับทำไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ อืม
เก็บเองไม่
อืม
เราต้องบริการเป็นข้อมูลให้ประชาชนเข้าถึง
ใช่ค่ะ
ประชาชนไปดูข้อมูลมามามาดูได้มีข้อมูลสาธารณะบางอย่างที่ ที่เป็นจริงเป็นธรรม
อืม
กล่าวหาใครนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นธรรมเป็นข้อมูลของประวัติสสนำมาสู่การจัด ranking rating สสจัดอันดับและจัดลำดับคุณภาพสสเป็นเกรด ห้า เอ สี่ เอ สาม เอ สองเอ
ค่ะ
อันดับ ห้า เอ นั้นมีที่หนึ่งที่สองที่สามไล่ไปเพราะแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าที่เราจัดอันดับจัดด้วยเครื่องมืออะไรด้วยตัวชี้อะไรข้อมูลมาจาก
ค่ะ อื ม
มันโปร่งใส และเป็นข้อมูลสาธารณะยังไงถ้าเราทำแบบดีๆอย่างเป็นคุณภาพเนี่ยผมว่าจะช่วยประชาชนสี่ร้อยเขตเลือกตั้งสมมติเนี้ยหรือสามร้อย
ใช่ อืม
เขตเลือกตั้งสี่ร้อยเขตเนี่ยก็จะสามารถทำให้ประชาชนเนี่ยเลือกคนได้ดีขึ้นได้เข้าใจมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็
อืม
วงจรอื่นที่ต้องแก้ปัญหากันไปก็แก้กันไปนะครับเช่น
ค่ะ
จรอุบาทไม่ให้มีการซื้อเสียงไม่ให้มีการ
อา
ทำทุจริตนี้ก็ก็เป็นฝ่ายหน้าที่ของหน่วยงานอื่นไปแต่หน่วยงานกลางจะมีผลเยอะทางข้อมูลครับและ
ค่ะ อืม อืม
เกณฑ์วิทยาศาสตร์ในการวัดผมว่าถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยช่วยเยอะครับทำเป็นสาธารณะเลยนะครับแล้วก็มีการวิชาการตีพิมพ์ดัชนีเป็นวิชาการให้คนได้เอาไปต่อยอดเอาไปทำวิจัย
ค่ะ อืม
อีกเกิดเป็นวิทยานิพนธ์เกิดเป็นงานวิจัยของอาจารย์มหาวิทยาลัย
อืมอืม
ต่อเนื่องโอ้ไปได้เยอะเลยครับไปได้เยอะมากต้องเริ่มขึ้นต้องนับหนึ่งก่อนครับมันจะได้รับสอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้อันนี้คือความตั้งใจที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับก็ถ้าคนด้วยผมไม่ต้องทำก็ได้นะคนอื่นเนี่ย
ค่ะ อื
จะ
ม
ดีใจนะผมก็จะยินดีไปช่วยนะแต่จริงๆ
ค่ะ
ผมนำเสนอไอเดียเพราะผมอยาก
ค่ะ
เพราะผมคิดว่ามีประโยชน์กับประเทศไทยและถ้าเกิดพวกเรา
จริงค่ะ
จะง่ายขึ้นครับถ้าคนที่ฟัง
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์ก็ไปบอกสำนัก ที่ให้ทุนวิจัยว่ามันเราไปวิจัยเรื่องเยอะแยะ
อืมอืม
ที่ไร้ประโยชน์เรื่องที่มีประโยชน์ต่อประเทศมากมายทำไมเราไม่รีบ
ค่ะ
ผมคิดว่าจะ
ค่ะ
ยิ่งครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์สำหรับเวลาในวันนี้ด้วยนะคะอาจารย์คะ
ครับผมยินดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ